ในคลิปวิดีโอนี้ผมมีแผนจะหนีออกจากสตูดิโอด้วยเรือล่องหน ในสตูดิโอมันวุ่นวายแปลว่าบ้า
แปะก็ว่าอย่างนั้นแหละ
งั้นเราควรจะหนีไปอยู่กลางน้ำไหม
แปะก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แม่งพูดคำเดียววะ เนี่ยแปลพี่บอกแล้วเราควรทำประตูทางเข้าดีๆก่อนอะ
ลองเทสก่อนไหม
ตอนนี้มันยังไม่มีทางเข้าออกนะครับทุกคนครับยังไม่มีหลังคาแต่ด้านนอกเนี่ยเป็นกระจกติดทุกด้านแล้วเอาล่ะ แปะพี่สังเกตเห็นน้ำ
แปะก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ที่เราไปกลางน้ำแล้วเราจมไม่ได้จะดี เอาล่ะตรงนี้เนี่ยน่าจะอยู่กันได้สองคนสามคนสบายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงเรือเลยอยู่อย่างนี้ยังไม่มีทางออกเราอาจจะต้องทำประตูนิดนึงผมคิดว่านะเอาล่ะคุณ ผมคิดว่ามันน่าจะ work อยู่นะครับอุ้ยเนียนเลยเอาล่ะ insert ตอนเสร็จได้เลย เฮ บราซิโดรสนิกสิกสิกนิกามาริโต
เอ๊ะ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 
ไอ้อะมันเป็นไข้อะไม่มาทำไมเนี่ย
เอามีอยากมาด้วยอ่ะ
ไข้ขึ้น
ใจแล้ว
อุ้ยร้อนมากเลย
เอามีเตรียมพร้อม
ไหวชัวร์ใช่ไหม
ไว้เลย
ตอนนี้กลับจะยังทัน
ไม่เอาจะไปด้วย
ไม่ไม่มันดื้ออย่างนี้วะเนี่ย เราไม่น่าจะไปได้พายุกำลังจะเข้าลอยไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งก็ไม่น่าจะเสร็จพี่เมย์เพราะฉะนั้นเราจะใช้เรือลากกันไป
เย้
เย่เอาละเรากำลังจะลงกันแล้วได้ไหมแปะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะแป๊บนึง
ในขณะที่ผมลอยเรือล่องหนของเราลงน้ำนะครับผมได้เดินมาเจอกับไข่ชนิดหนึ่งซึ่งมันมีสีทองและผมรู้ด้วยว่าไข่ชนิดนี้เนี่ยมันคือไข่อะไร
เฮ้ยอาพีรู้แล้ว
คือไข่
มันคือไข่เต่ามันคือไข่เต่า
คือไข่ ผมให้คุณตอบอีกครั้งหนึ่ง
ลักษณะอย่างนี้ไอ้ไข่พะโล้โป๊ะ
มันไม่ใช่ไข่ปลาโลโปะเอามาดูให้ดีมันคือไข่ของมิวคลาสสิก ใครที่อยากผจญภัยแบบพวกเราแต่ไม่อยากเสี่ยงก็สามารถผจญภัยผ่านมือถือได้นะครับกับเกม มิวคลาสสิกเกมแฟนตาซี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ลิขสิทธิ์แท้จากเว็บเซนซึ่งเปิดจะเป็นทางการแล้วนะครับในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ซึ่งยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกแบบต้นฉบับของ พี ซี อัพเลเวลเร็วและอัตราการ drop สูงและ skin สุดเท่เช่นไอเทมแสงปีกเทวทูตมาพร้อมกับโหมดใหม่สุดพิเศษไข่ทองคำพร้อมกับไข่ทองคำกลายพันธุ์และไข่มังกร
ไข่ทองคำไข่ทองคำไข่ทองคำ
ไข่ทองคำพูดสิ
ไข่ทองคำ
มีระบบสี่อาชีพที่น่าสนใจก็คือนักดาบนักเวทนักธนูแล้วก็นักดาบเวทซึ่งการเก็บเลเวลเนี่ยมีระบบ auto สามารถปล่อยไว้แล้วเลเวลขึ้นแบบสบายๆสามารถไปล่าบอสแดนลับบอสยอดเยี่ยมหรือบอสบุพการเพื่อตามหาไอเทมต่างๆคุณสามารถชวนเพื่อนมาล่าบอสเพื่อ drop skin เทพเพชรหรืออัญมณีต่างๆเพื่ออัพตัวละครให้เท่ขึ้นและถ้าเกิดจะให้เจ๋งสุดๆไปเลยล่ะก็คุณสามารถสวมเกราะมังกรแดงเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับอุปกรณ์และอย่าลืมตีบวกด้วยการใช้อัญมณีอวยพรกับอัญมณีวิญญาณเพื่อความเทพกว่าเดิม
โอ้โห
ในโลกของ Miu Classic เนี่ยคุณสามารถเลือก skin แล้วก็สัตว์ขี่ไปในที่ต่างๆ แต่ถ้าเกิดจะเท่หน่อยก็ต้องหมาป่าเพลิง หรือว่าหมาป่าเหรียญทอง เอาล่ะสุดท้ายแล้ว Miu Classic เนี่ยมีรางวัลเปิดเกมไว้เพียบดาวน์โหลดเกมวันนี้ได้ที่ App Store และก็ Google Play ตามลิงก์ใต้คลิปเลย ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะได้รางวัลเช่นเพชรเหรียญทองอัญมณีวิญญาณจำนวนมาก หรือว่าฉายา limited นักล่าไข่ทองคำสัตว์ขี่ช้างศึกแมมมอธแล้วก็อีกมากมาย นอกจากนี้เพียง login เข้าเกมก็จะได้แต้มคุณสมบัติถึง สองพัน และตำรา skill ช่วย up level ได้อย่างรวดเร็ว ทุกคนสามารถไปติดตามกิจกรรมและข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Miu Classic Official Facebook แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Miu Classic ยังลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่ยังไม่ได้เปิดให้บริการ แต่พรุ่งนี้เกมเปิดแล้วรีบไปโหลดกันนะคะ ตอนนี้เราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ เรือล่องหนของเราไป เพื่อนๆพร้อมออกไปผจญภัยไหม
เฮ้ย พร้อม
ยังไม่รู้ว่าตอนกลางคืนมันจะมีพายุหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องสามัคคีกันเว้ยเดี๋ยวนะเรือจะออกแล้วว่ะไปแล้ว
เอาก็มาเร็ว
เฮ้ยมันไม่มีไฟอีกเหรอเราเอาอุปกรณ์มาเยอะแยะไม่มีได้ยังไงเอานี่ไงไฟ
ไม่มี
มันห้อยไม่ได้อเมตรงนี้ไม่ได้ เราต้องวางไว้ มีชูชีพสามลำนะครับ มีเสียงเรือด้านหน้ากำลังลากเราอยู่
เฮ้ย ไปยังไปยังเฮ้ยเฮ้ยไปเอาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมันขยับแล้ว นี่เสียงน้ำป่ะ
เฮ้ยตี
เงียบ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  พี่มั่นใจพอสมควรว่ามันจะไม่รั่วนะเว้ย
ไปรับประกันไม่รั่ว
พี่เมย์เช็คด้านหน้าดิมีน้ำอะไรรั่วไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
รับประกันไม่มีไม่มี
ปลอดภัย
ไม่มีจริงๆใช่ไหม แต่ว่าเราไม่โดนน้ำนะครับ เพราะว่าเรามีแผ่นไม้อัดเนี่ยสองอันปูอยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปจากชายฝั่งอยู่ข้างนอก
ตื่นเต้น
เราออกไปเรื่อยๆแล้ว โอ้โห
โอ้โหมันลงลึกมากเลยนะเนี่ย
เอาประมาณนี้ประมาณนี้จริงเหรอแป๊ะ
ไม่จมไม่จมเราเราน้ำมันเข้าได้ระดับนี้เลยอันเนี้ยมันยังไม่ถึง
โอ้ เรือล่องหน น้ำนะตรงนี้น่าจะลึกแล้วนะครับแป๊บเดียวเราออกมาไกลฝั่งแล้วอ่ะ
โอ้
ปิดก่อน ตอนนี้เรือมันเล็กค่อนข้างเล็กพอสมควรเลยพอมันโคลงเคงอ่ะมันเสีย balance ได้แล้วถ้าเกิดลมมันแรงอ่ะตอนที่พายุเข้าอ่ะต้องอยู่นิ่งๆกันไว้นี่เป็นสถานการณ์ที่โคตรเจ๋งเลยนะครับเรากำลังใช้ชีวิตกันอยู่บนเรือล่องหนของจริงและมันเป็นเรืออะไร
ใช่ มันเหมือนเรากำลังหนีอุทกภัยเลย
พี่ว่าอุทกภัยมาเราจมเหยำ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมมามีอะไรบ้างอะเม
นี่มีไข่ด้วย
เรามีอาหารนะครับที่จะใช้ชีวิตกันอยู่บนนี้
แม่มีทั้งตะกร้อหน้าดินทั้งตะกร้อดางเลยตอนนี้
มันก็อาจจะมีโอกาสได้ปลานะครับ เราถ้าเกิดเราได้ปลาเราก็จะเอามาทำอาหารกินกัน อันนี้มีขนม
ใช่
มีขนมด้วยอ่ะ
เนี่ย
โอ
เอาอันนี้มาทำไมเนี่
ลูกตะปู
้ยอันนี้มี
ย
ฮะ อันนี้มันเป็นกำลังใจไงอันนี้ของกำลังใจ ในวันที่แบบว่าพายุกำลังจะแบบสูญสิ้นแล้วทำให้เราจมกันไปสามคน นี่แหละ พี่จะบอกให้ พี่จะบอกอะไรให้ เจ้าอาจจะไม่เคยผจญภัย ฉลามหัวบากมันอยู่ได้ในน้ำจืดนะครับทุกคน อันนี้พูดจริง
จริงเหรอ
ใช่ที่นี่อาจจะมี เนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยจริง
จริง
เฮ้ย
มันอยู่ใต้เนี้ย
จระเข้เหรอ
อ๋อ
อันนี้น่ามีเลยเนี่ย
น้ำมันท่วม
อ๋อ
จระเข้มันหลุดมาจากฟาร์มเยอะ เนี่ยมันอาจจะมองอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแหละ นี่คือประเด็น
เฮ้ย
คนอะไร
โอ้ยมาได้หรอ
คนอะไรนั่งมองหน้าตัวเองแล้วยิ้ม
โอ้ยเกี่ยวกับกาเมล่า
เขาบอกจะออกไปถ่ายงานตั้งแต่เช้าแล้ว แต่เขาไม่ชวนเราไง
ถ่ายอะไร
ไม่รู้ตั้งใจหนีเราแน่ๆดูสิทุกคน เออ ทำไมอ่ะทำไมไม่รับอ่ะ เบอร์อู่เบอร์อะไรวะ อู่จุน ฮะ
เดี๋ยวผมลองโทรเอง
เออ อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
อู่โทรมาแล้วฮัลโหล
อยู่ไหน
ฮัลโหลลูกพี่อยู่ไหนครับ
อ่าพี่ออกมาสูดอากาศธรรมชาติมาเที่ยวธรรมชาติมีมีอะไร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสูดอากาศธรรมชาติแล้วทำไมไม่ชวนอ่ะเออปกติมาเที่ยวมาผจญภัยก็เห็นชวนกันตลอด
เห็นพี่ก๊อตวุ่นงานแล้วก็ไอ้บอสมันเล่นเกมดึกไม่อยากปลุก
โอ้ยไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่ใช่เลยไม่ถ้าชวนก็บอก
ไม่เกี่ยวเอาดีๆพี่อยู่ไหนตอนนี้ผมจะไปหาเนี่ย
ใช่อยากไปด้วย
ผมมาพักผ่อนหย่อนใจด้วยสิ่งประดิษฐ์ของผมและมันเจ๋งมากแต่ประเด็นก็คือผมไม่ได้ชวนคุณแต่ถ้าเกิดคุณอยากมาหาผมใบ้ให้ว่าผมอยู่เขื่อนแต่การหาผมมันยากหน่อยบางครั้งสิ่งที่คุณมองเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็น
อะไรวะอะไรวะ
เขาบอกว่าเขาอยู่เขื่อนไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเหม็นเหม็นอะไรเนี่ย
สิ่งที่มองเห็น คือสิ่งที่มองไม่เห็นมันมีไม่กี่ที่หรอกได้เลยสตาร์ทรถเลย
พี่ก๊อตรีบขึ้นรถ
เราเป็นลูกของน้ำทะเลหย่อนลงไป นั่นแหละ พี่เมย์
อะ
รู้ใช่ไหมอู่รักเมย์
ลูก
รู้ใช่ไหมกูรักมึงไอ้แปะ พี่ไม่ปล่อยให้เองตายหรอกเราอยู่ในที่แห่งนี้เราปลอดภัย
เย
มันต้องอย่างนี้เรือล่องหนเรือล่องหน
้ เรือล่องหนเรือล่องหน
เรือล่องหน พี่เอาลูกอะไรแบบนี้มาแผะแล้วจิต้ใจดีขึ้นไหม
โอ ย ลูกไม่ได้ทำให้จิตใจดีขึ้นเลย
เป็นไข้อยู่เป็นไง
อามีปวดหัวตอนนี้โลกหมุน
เอ้าไม่อย่าพูดเสียงดังโอเคไหม
โอเค
ว่าแต่ด้านหลังคุณอ่ะผมสงสัยมานานแล้ว อะไร
นี่ไง
บอกว่าอย่า บอกว่าอย่าพูดดังมาไหนเฮ้ยอย่าเฮ้ยอะไรอ่ะ
อามีเอาปลาตัวเล็กมาด้วย
โอ้โหเล็กจริง
นี่ไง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 
ตัวเดียวจะไม่มันมาทำไม
อามีจับมาได้ก็เลยเอามาด้วยอ่ะ
เป็นเพื่อนเดินทางเราเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนเดินทางเวลาเหงาเหงาไม่มีอะไรคันหันไปมองหน้าไอ้แปะโอ้ย
อะไรมันมาบูลลี่เราทำไมวะเนี่ยว่ายน้ำได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
ไปเลย
ไหนวะพี่เมย์จับมาแล้วนี่ไงอุ้ยสองตัวเลยปลาอะไรวะเนี่ย
น้องเล็กกับน้องน้อย
น้องเล็กน้องน้อยอุ้ยไปแล้ว กระแสน้ำตอนนี้เนี่ยมันไหลเราออกไปซ้ายเรื่อยๆนะครับทุกคนมันจะออกไปไกลเกินไปตอนนี้ฟ้ามันใสขึ้นเรื่อยๆนะครับฝนไม่ตกพายุไม่เข้าเนี่ยเราก็จะไปตรงกลางให้มันลึกกว่านี้ได้แต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆมีเมฆครึ้มมาเนี่ยมันอาจจะอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูตรงนี้ก่อนว่าเมฆยิงอาอูทำไม โอ้ย โอ้โห
สดชื่นไหม
อาเมเป็นไข้ไม่ดื้อเป็นไข้ควรจะลด energy ไม่ใช่เพิ่ม energy นั่งเฉยๆเอาล่ะทอดสมอได้ กัปตันจะคิดว่าเราจะพักอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งจุ่มเลย โอ้โหโอ้โหลึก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 พอสมควร ลึกมาก เฮ้ยทำไมมันลึกจังอะ
อามีไม่ไหวเลยอามีร้อนมากเลยโลกหมุนอ่ะ
มันร้อนนะ ตอนนี้ผมต้องพยายามเปิดหน้าต่างให้อเมด้วยนะครับเพราะว่าอากาศมันจะได้ถ่ายเทเฮ
ไห้วไหมอ่ะ
ย
อาไม่ไหว
เดี๋ยวพอพระอาทิตย์ตกดินคืนนี้เราจะนอนสบายกันสามคนบนนี้แหละ
เฮ้ยพอดีเลย
เยี่ยมใหญ่
อุ้ยรถกระบะป้า
เฮ้ย
เดี๋ยวนะป้ามาตรงนี้ทำไมวะ
เขามีสิ่งประดิษฐ์เขาจะเอาของมาหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยรถเรา
ของเราดิพี่พี่ถอยชนหลังคา ใช่ ใช่บอกว่าอยู่ในน้ำใช่ไหมถ้าบอกว่าอยู่ในน้ำอ่ะคือตรงนั้นมันมีจุดเดียวพี่บอสเดี๋ยว
บอสเจอเบาะแส
อะไรมาเสียงอะไรวะ
รอยเท้าพี่แป๊ะ
เดี๋ยวมันเป็นกีบอย่างนี้เลยมันรอยเท้าควาย
เอาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวบอส
อะไร
พี่รองเท้าพี่เมย์พี่รองเท้าอู่ปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงนะ
เราเจอเบาะแส
โอเคโอเคอู่
พี่ก๊อตมองไปดิกว้างขวางขนาดนั้นอะ
ใช่มันไม่เห็นอะไรเลยเว้ยตอนเนี้ยแต่ตอนนี้เราต้องตามหาก่อนเพราะตรงนี้มันไม่มีแล้วเห็นอู่บอกว่าอู่อยู่กลางน้ำไง
ตามหา สรุปเราจะเอาเรือขับตามใช่ไหม
ใช่
คิดว่าน้ำมันพอไหมขอไปดูน้ำมัน
คิดว่าพอนะ
ล่อง
บรรยากาศ
เรือมาหารักสักคน
บรรยากาศชิวๆอุ้ยอะไร
เออระดับไฟไหม
ระวังมันช็อตหัวนะครับ อันนี้เป็นที่นอนนะครับก็จะมีผ้าปูมีสองอันแล้วก็สามารถปูนอนกันได้แบบชิวๆเลยแล้วเดี๋ยวเราของไปยกไปตรงนู้นเนาะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดไม่เกิดอุ้ย
กิน
แล้วเอาไฮโยเจลลี่มาด้วยนะครับเพื่อเพิ่มพลังเรานะถ้าเกิดเราทุกข์อะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรือกำลังจะจมเราสามารถกินไฮโยเจลลี่เป็นวินาทีสุดท้ายคุ้มกับชีวิตไหม
กินแล้วก็โดด
เดี๋ยวเราค่อยกินกันในค่ำคืนนี้เดี๋ยวผมมาทุกคนดูก่อนดีกว่าว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการยังชีพของเราในค่ำคืนนี้อะไร
เฮ้ยพี่ชัยเห็นบอสกับพี่ก๊อตอ่ะอยู่ไกลๆอ่ะอยู่ไกลๆ
จริงเหรอ จริงเหรอเฮ้ย โทษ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  balance มันไม่ดีไหนไหนไหน
นู่นนู่นนู่น
เออว่ะ
มันมาเจอเราแล้ว
มันมา
มาได้ไงวะ
ปึ๊บชิบโอ้ยได้ได้ไหมได้ไหม
เจ๋ง พี่กอด
อะ
พี่กอดเห็นหน้าน้ำฝั่งนู้นไหม
ทำไมหรอ
หน้าน้ำฝั่งนู้นอ่ะอาจจะเป็นจุดหมายของเราเพราะว่าซ้ายหรือขวาเนี่ยผมมองไปไม่เห็นน่าจะมีอะไรเลย
มันตื้นใช่ไหม
หรือเขาอาจจะข้ามไปเกาะฝั่งนู้นมะมันไม่มีอะไรเลย
นั่นน่ะสิแต่ไม่ เกาะฝั่งนั้นมันไกลนะตอนที่เราขับมาเรามองเข้าไปอ่ะมันไกลไกลมาก
ตรงไหนวะพวกนี้มันตามมาทำไมอ่ะ
มันผจญภัยกับเราด้วยเหรอ
ไม่ไม่มันไม่ได้อยากมาเว้ยมันอยากรู้ว่าเรามาทำอะไรกัน
เออใช่
คิดดูถ้าเกิดมีพี่ก๊อตกับไอ้บอสอ่ะ
โอ้ยอยู่ไม่ได้เรือคงเคงอ่ะ
จมแน่นอน
เออ
โอเคอเมแต่งไปนะ
ได้เลย
แล้วก็เรามีข้าวสารนะครับที่จะทำหุงกินกันตอนกลางคืนนะฮะแล้วก็มีขนมปังอันนี้ก็ไว้กินรองท้องได้แล้วเราก็สามารถที่จะใช้เป็นเหยื่อล่อปลาได้ใช่ไหมแปะ
มาม่าด้วย
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ใครหิวนะครับมีข้าวปั้นสองอันที่แวะซื้อจากเซเว่นมา
ใช่
ข้าวปั้นปกติก็จะแบบนี้แปะถ้าเกิดแปะหิวนะนะแล้วก็มีข้าวปั้นที่เป็นข้าวนุ่มไส้แน่นนะครับแล้วก็มีไข่นะฮะสามารถทอดไข่ดาวไข่เจียว
มีฮอทดอกด้วยอ่ะ
มีมาม่าอันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะกินแบบแห้งกันนะครับตอนที่เราเขาเรียกว่าลองท้อง
อันนี้เตาแก๊ส
มีใช่ก่อไฟกันนะฮะแล้วก็มีซอสมะเขือเทศแล้วก็มีน้ำมันชิวๆกันไปครับผม
อ๋อถ้ายุงกัด
ยุงกัดก็มาก็เก็บไว้นี่ก่อน
โอ้ครบมากเลยอะ
ใช่ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นก็ยังมีอาวุธอยู่นะครับ
ว้าว
สมมุติว่าเรือมันไปล่มแล้วเราขึ้นก่อนเราก็มีมีดหรือว่ามีอะไรเอาไว้สู้กับอะไรใต้น้ำโครงสร้างของเราผมบอกก่อนว่ามันเป็นเหล็กทั้งรุ่นเลยคือไอ้พวกเนี้ยมันเป็นกระจกก็จริงนะครับเอาไว้ให้เราล่องหน
เออ
สิ่งที่มันอันตรายคืออะไรรู้ไหมในความปลอดภัย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะคลื่นเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เรือมองไม่เห็นเราเราก็วิ่งไปชนเรา
มาซ้ายอ้อมไปขวาแล้วก็เราก็ได้ไปหาช่วงกลางน้ำเขาบอกว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขามันคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นอะไรไม่รู้เขาไม่น่าจะหนีเราได้เพราะว่า
ได้
พื้นที่มันก็มี
แค่นี้
ก็กว้างอยู่
แค่นี้
พี่เมย์ไอ้แป๊ะไอ้มันออกเรือมันออกเรือตามหาเลยนั่นเนี่ย
เฮ้ยเอาจริง
เงียบๆดิน้องนายน้องใจ
เฮ้ย
สีน้ำเงินเห็นไหมครับทุกคนไกลๆอ่ะแล้วเรายังไม่ได้ออกจากชายฝั่งเลยอันนี้เราเสี่ยงแต่ผมคิดว่ามันเนียนนะครับถ้าเกิดมองไกลๆอ่ะนี่ขนาดใกล้ๆนะครับมันยังเนียนไปกับน้ำเลยอ่ะแต่เราไม่ได้เห็นตัวเองอ่ะระยะไกลไงแต่เราเคยอยู่บ้านต้นไม้มาก่อนพี่เมย์พี่เม
ผมก็ลืมคิดเลย
ใช่
ย์จำได้ป่ะโคตรเนียน
จำได้เนียนมากมองไม่เห็นเลย
เพราะว่ากระจกที่เราติดเนี่ยมัน reflect กับทุกอย่างมัน
ไม่เห็นเลยเหรอ
ใช่มันกลืนไปกับท้องฟ้าข้างบนก็คือท้องฟ้าข้างๆก็คือเกาะอันนี้ก็เป็นน้ำเป็นปกติเลยเว้ยมันเป็น reflect ไปจับให้หน่อย
เฮ้ย ถ้ามันขับหามจะชนเราไหมเนี่ย
เรือลำเล็กอย่าไปกลัวมันอยู่ไหนวะนั่นไง
อันนี้เราก็ออกมาจากฝั่งเพิ่งมาประมาณสักพักหนึ่งแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดผจญภัยบนน้ำอ่ะน่าจะต้องเรียกบอลมาด้วย
ถามหน่อยว่าใครทำอาหารเป็นบ้าง
ใช่ไหม
เออกินไปท้องเสียหรือเปล่า
อยู่บนน้ำ
โห ยากเลยว่ะ
บนน้ำ อยู่บนน้ำต้องเป็นเรือ
ใช่แต่มันไม่มีเรือไง ไม่มีเรือเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราขับต่อไปเรื่อยๆก่อนไหม
นี่ไหมนะ
มันจะอยากรู้อะไรวะ
ให้มันตามหาเราไปถ้ามันเจอ ก็สวย มันจะขึ้นมาแล้วเรือเราอาจจะล่ม
เรือนั้นหรือเปล่าพี่ก๊อต
ไหนวะ อันนั้นมีคนเดียวแม่น้ำนี้เป็นของเราไม่มีใครหน้าไหนหลบเราพ้น
โห เดี๋ยวนะ
ฮะ
คือในแม่น้ำมันไม่เจออะไรเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนะมันเจอแต่เรือหรือว่า
ใช่เนี่ยมีแค่เรือลำเนี้ย คือตอนนี้เราออกมาเกือบกลางเขื่อนแล้วนะแต่เราไม่เห็นเว้ย เอาไงดีวะบอสคือเรามาไกลแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปทางนั้นอ่ะมันไกลจากฝั่งมากเกินไปและพระอาทิตย์มันใกล้จะตกดินด้วยมันอันตรายเราต้องเลี้ยวไปทางนี้ ต้องไปเลยใกล้มันหมุนมันหมุนมันหมุน มันหมุน
สิ่งประดิษฐ์ของเขามันคืออะไรวะอยู่บนน้ำมันก็ต้องเป็นเรือดิ
เออ ใช่ไง
แล้วไหนเรือ
ใช่ไง
แล้วไหนเรือ
อาจจะบอกว่าอยู่บนน้ำแต่ว่าไม่ได้อยู่บนน้ำอยู่ใต้น้ำไม่จริงๆเขาควรจะแสดงตัวไงถ้าเกิดสมมติว่าเขาเห็นเราอะหรือเราไม่เห็นเขาเองวะ
แต่บอลไม่ เขาใช้เรือดำน้ำหรอหรือเขาใช้อะไรอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิเขาบอกอยู่ในน้ำปะฉันว่าอยู่ในน้ำอ่ะ
ไม่รู้
จริงๆแม่งโอ้ยเซ็ง
มา ตอนผมว่าไม่ต้องหาแล้วผมว่ากลับเถอะ
ใช่โอ้เป็นสิ่งประดิษฐ์แล้วเราไม่รู้ไงว่าสิ่งประดิษฐ์คืออะไรคราวหลังพี่อ่ะเวลาเขาจะไปถ่ายอะไรพี่จะไม่ช่วยเขาแล้วพี่จะไม่ทำอาหารให้เขาแล้วต่อไปอ่ะผมก็จะไม่เป็นคนดูแลพวกเขาแล้วด้วยเออดูแลแล้วให้เขา
ให้เขาดูแลกันเองเหอะ
เออต่อไปนี้ก็จะไม่มีทหารผ่านบอสอีกต่อไปแล้วงอนสักห้าวันไปเลย
ใช่ ใช่
และปลอดภัยจากคนบุกรุกด้วยนะครับคนบุกรุกไม่สามารถมองเห็นเราได้ ตอนนี้เรือล่องหนเรานะครับออกเดินทางแล้วนะขับไปด้านหน้าค่อยๆไวทีละนิดทีละหน่อยรีบไปกับท้องฟ้าสวยงามมากเอาล่ะน้ำก็วิ่งไปเรื่อยๆ
ว้าเสียงน้ำ
ข้างนอกปลอดภัยดีนะไม่ต้องห่วงข้างใน enjoy กันได้เลยนะ
ได้ค่ะ
โอเค
ลมอ่ะมันพัดมาทางนี้ทุกคนสังเกตไหมครับเห็นไหมพัดมาทางนี้เรื่อยๆนั่นแสดงว่าเมฆที่อยู่จุดบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆนะครับพายุลูกใหญ่มากในค่ำคืนนี้ดูก็รู้โคตรเจ๋งเยี่ยม ออกเดินทางได้ยังเป็นคนไปที่ยิ่งใหญ่ของเราเอาล่ะน่าจะต้องเดินทางอีกพอสมควรเลยเพราะว่าจุดหมายของเรานะครับคือเกาะที่อยู่ฝั่งนู้นเลยนะฮะผมว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะมีปลาเยอะเพราะว่าคนไม่ค่อยขึ้นไปกันผมคิดว่าผมไปพักผ่อนข้างในดีกว่า
น้ำมันสูงมากเลยใช่ไหมมันถึงประมาณไหนอ่ะ
ใช่ใช่มันอยู่ประมาณเนี้ย
ใช่เปล่า
ใช่ใช่สูงเลยนะ
นี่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 ถึงที่นี่
จริงเหรอ
ใช่ก็คือสูงจากตรงพื้นเราเนี่ยถึงประมาณตรงนี้แต่ว่ามันก็ถูกแล้วเพราะว่าการเดินทางของเรามันต้องถ่วงหลังถ้าเกิดเราไปถ่วงหน้าเรือมันจะใช่เรือมันจะคว่ำเรายกล้อถูกต้องแล้วใช่ลึกโคตรเราอยู่กลางเขื่อนตอนเนี้ย
จะยกล้อ เย
ก็ลางเลยนะครับกลับตัวก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยต้องไปให้สุด
เย็นมากเลยอ่ะอูชอบเลยอูชอบน้ำเลยสลังเฮโย
ขอบคุณครับ
แต่อยากได้บ้างอ่ะ
ทำใหม่ให้แป๊ะหน่อยนะอาหารเสริมฮาโลที่พี่เมย์ทำมา อือไอ้ยอย ใกล้ถึงแล้วด้วยนะเกาะเห็นเกาะใกล้ขึ้นมากแล้วนะครับโหอร่อยจังเอาแม่เอาอีกได้ไหม
ได้
อร่อยมาก
เดี๋ยวเอาไปทำไมอ่ะ
อยู่ในฐานทัพโคตรปลอดภัยเดินทางมาถึงแสดงว่าเรือของเราแข็งแรงจริงแป๊ะ
อ่าแล้วเจ๋งโคตรเจ๋งอ่ะ
เย้
ถึงเกาะแล้วทุกคน เราเดินทางมาไกลมากเลยนะครับอ๋อ สุดนู่นเลยเกาะนี้ขอตั้งชื่อว่าเกาะกินขี้วัว เราเดินทางบากบั่นมาแต่ไกล
ก็มาดมขี้วัว
ป้าบนเกาะนี้วัวโคตรเยอะทุกคนดูดูเป็นฝูงเลยเป็นโขงเลยแล้วขี้เยอะมากอุ้ยมีปลาเล็กบ้าง เอาล่ะถ้าเกิดมีปลาเล็กนั่นแสดงว่าอะไรครับมันจะมีปลาใหญ่นะทุกคนบรรยากาศตอนนี้ทุกคนมองพี่ตรงนั้นเห็นไหมครับว่าฟ้าถล่มแล้วฝนตกแล้วด้วยนะพายุกำลังมาแป๊ะมันสุดยอดไปเลยนะแป๊ะ
โอ
แล้วจะกินไป้ดูไปเหรอ
เหมือนเราอยู่กลางดงระเบิดอ่ะ
<laughs> ไอ้มานั่งที นั่งฉี่ข้างขี่ควายล้างกางเกงบัดนี้เลยน้องบ่จังสั้นบ่ให้ขึ้นเรือ
วิถีชีวิตชาวบ้านเป็นอย่างนี้แหละ
หิวกันแล้วนะครับเราจะทำกับข้าวกินกันหน่อยนะฮะแต่ว่าเราจะไม่ไปบนเกาะว่ามีขี้คุยเยอะ พายุเข้าก็โอเคอย่างน้อยนะครับเป็นเกาะมีขี้คุยก็ยังช่วยได้นะครับดีกว่าเป็นล่มเนาะเหยื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้เป็นหัวขนมปังนะครับรสกล้วยแล้วก็ถ้าเกิดมีปลามาติดมันก็จะติดดางเรา
ใช่ครับผม
กระบวนการที่เจ็ดสิบแปดมาเซเดลโอ้เซโด โอ้ยเข้าใจเลยเราต้องทิ้งไว้เหรอ
ใช่ครับต้องทิ้งไว้แล้วมันจะกระตุกเบ็ดกระตุกเบ็ดเราใช่
ใช่เหรอ ไม่
จริงจังจริงจัง
มันต้องน้ำลึกดิทางนั้นอ่ะ
ไม่อย่างนี้ก็ได้
อันนี้มันตื้นมันต้องตีไปฝั่งนู้นเธอจะเอาน้ำลึกๆอ่ะ
จริงเหรอ ถ้างั้นนะผมต้อง
ว้ายไอ้เป้หนูก็ปลามาสวมมาแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
ไปฝั่งนู้นให้ทันนะ
โอเค
ของไปเป็นของปีศาจไป
ไปไหนวะ
อ๋อไปฝั่งนู้นข้ามเรือตรงข้ามเรือตรงนู้น
ใช่ใช่ครับมาเดี๋ยวผมไปตั้งเบ็ดให้
เออไปไปทำไป เราไม่รู้ว่าด้านล่างตรงขาเรามันมีตัวอะไรครับกดกลุ่มกันไว้น้องล่างเราจะพามันไปด้วยกันมันจะมามันมันไม่กล้ามาอยู่อยู่สองคน ใช่ปะ
ใช่
เยอะ แมลงก็มาเกาะโอ๊ยไม่น่ามาแถวนี้เลยพี่คือฮิโนะคนใช้แมลงอ่ะแปะแปะเราเคยเห็นไหมฮิโนะซาซาโซมาซิตาโซ ชิมาชิคาโซโฮเตโอเราเจอกับมรสุมบางอย่าง แป๊ะโปรตีนแป๊ะลองดู แป๊ะโปรตีนโปรตีนมาดอกแบบแบบดู อุ้ยสนุกจังเลยสนุกจังเลย
มีความสุขจังเลย
ปลาก็ไม่ได้เอาล่ะตอนนี้ก็หุงข้าวอยู่นะครับคิดว่าเดี๋ยวเราจะได้กินข้าวหอมๆกันแล้วอดทนไว้นิดนึงนะครับ
มีแล้วทำข้าวไข่ดาวให้นะ
อุ้ยมันมันเดือดมันเดือดเกินว้าวจ้า จับไปนะ
กินอันนี้รอได้ไหมอ่ะ
ได้เยอะอเมแกะเยอะ
ได้เยอะ
สิ่งที่เราเจอมาก็
น้ำขี้วัว
น้ำขี้วัวแล้วก็แมลงนะครับที่เกาะเสื้อผมมาอยู่ตอนนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับชิวๆกันไปอ่ะเปิดประตูได้เลยครับเราน่าจะไหลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะรอข้าวสุกไหน เป็นเมนูมาม่าแห้งแล้วก็ใส่ผงไปหมดนะครับเป็นก้อนนี้นี้พอ
เฮ้ยอ้าวว่าไม่จะเอาไข่กับฮอทดอกเทไปในข้าวเลยนะ
แล้วกินแบบมิกอะไรไหม
ได้
ได้ได้ได้
แล้วก็เอาไข่นะครับไว้ในข้าวแล้วเราก็ซอยนะครับ นี่เหนื่อยมาทั้งวัน ยังไงเห็นปะมีความสุขไหม
มีความสุขไง
โรยๆเข้าทั่วนะ หูยร้อนกลิ่นหอมมากเนี่ยเดี๋ยวพี่จะคนไว้อ่าโอเคประมาณนี้อันนี้นี่เว้ยสุดยอด
อร่อยมากเลย
อารมณ์ดีเลยทันที นะครับบลูเบอร์รี่
ผมว่าคนอร่อยมาก
ซื้อเลยอ่ะ
มีพลังขึ้นมาเลยอ่ะ
ร่างกายเราต้องการน้ำตาล สุดๆเลยตอนเนี้ย
อันนี้ชอบกินกินทุกรสเลย
กินไปเลยนะครับ เมาไหมน้องรัก
ผมเพิ่งรู้ว่าพี่ชายเอาเอฟเฟกต์มาด้วย
ควันจากอาหารครับอบอวนอยู่ในห้องนอนตอนนี้โอ้โหมึนว่ะแต่เอ๊ะทำไมมึงมีสองร่างวะ
คืออะไรอ่ะ
ได้กลิ่นแตงอ่ะ อืมอืม
เหมือนลิมบับปะ
บิมบิมบับ
บิมบับ
บิมบับอ่ะ
บิมบับคืออะไรครับ
อร่อยแปะคำหนึ่งลูก แซ่บแซ่บตามจริงจะเล่นน้ำนะก็จะคิดว่าน้ำเป็นไฟ แล้วเราก็ไหลเคว้งเลยตอนนี้ ไหลเคว้งไปไหนแล้วไม่รู้นะครับลมแรงด้วยนะตอนนี้ดูดิเท้ามาเดี๋ยวก็รู้ ว่าไปอยู่ไหนข้าวได้แล้วครับมาเดี๋ยวเรากินข้าวกันบนนี้เลยแล้วกันตั้งใจนะครับค่ำคืนนี้เรามีข้าวนี้กันอ้าว ตอนนี้เราลงมาติกันว่าเราจะกินข้าวหม้อเดียวกัน
ใช่
แปะมันเสนอ
เราจะได้รักกัน
เอ้ย
จัดไป
ได้ไหม
เอาเอาผมฝั่งแปะผมฝั่งแปะ
เยอะๆแล้วคราวนี้ก็ฉีกใส่ไฮโยเจลลี่เข้าไปด้วยเพื่อความหวานล้อเล่นล้อเล่น
เอานึกว่าเอาจริง
ชนชน ร้อนร้อนร้อนเฮ้ยร้อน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 
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อุ้ยอร่อยไม่ต้องมีความสุขอะไรมากมายครับแค่กินข้าวแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวามีรูปไปแปะติดอยู่แค่นั้นก็
จะกินข้าวไม่ลงก็รูปผมนี่แหละ
ที่แห่งนี้เนี่ยมันคือเขื่อนอุบลรัตน์
อ่าไม่เอาเรื่องผีได้ไหม
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะอยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าด้วยการที่มาเล่นน้ำแล้วไม่ใส่ชูชีพน้ำมันไม่ใช่น้ำทะเลที่ลอยตัวได้นะครับมันเป็นน้ำจืดก็จมกันเยอะเยอะมากผมได้ยินข่าวเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วถูกต้องไหม
ผมได้ยินทุกปีทุกปี
search ได้เลยครับว่าคนจมน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์
ใช่
เจอพืบอ่ะซึ่งมันก็คือน้ำที่เราอยู่ตอนนี้เราไม่ได้พูดถึงสิ่งลี้ลับเพราะเราไม่ได้มาผจญภัยเรามาแคมปิ้งเราควรจะอยู่ให้มัน มีความสุข ใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละต้องมีความสุขจังสิ ฝนมาแล้วทุกคน
อุ้ยชิบหายแล้ว
เย็นเย็นเย็นสบายนะ
เฮ้ย ใช่ใช่แต่ก็เย็นสบายอ่ะ
แต่มันมาแรงมากเลยอ่ะ อาเม
ฟ้าผ่า
ประเด็นนี้ก็คือเกมนี้เนี่ยแล้วที่เราจะเล่นกันใครแพ้ทำอะไรดีกว่า
จะต้องหอมแก้มกัน
เราจะได้แฟน
แต่ถ้าเกิดใครชนะผมจะให้ไฮโยเจลลี่คุณยี่สิบถุง
โอ้ยของฟรีแหลมแหลมเลย
อยากกินอ่ะ
อ่าใครเริ่มก่อน
เอายิงถูก
ไอ้ยก
พี่เริ่มก่อนนะ
โอเค
โอ้
ไปยิงจบมามาทางแป๊ะนะมาทางแป๊ะนะ
ชอบ อ่ะ ได้
แน่ใจหรือเปล่า
โอ้ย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 
แน่ใจหรือเปล่าพี่ชาย
โอ้ my god
เฮ้ย
โอ้โห
มันขยับ
เอาละ
เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ้ยโอ้ยมือสั่นเดี๋ยวนะ
นอกจากมือสั่นน่ะ
เอาเหลือก็ยังสั่นอีกด้วย
ใช่ใช่ถ้าเกิดคุณทำเรือสั่นอ่ะคุณคุณแพ้นะเออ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 นั่นแหละได้แล้วได้แล้ว
อุ้ย
เอาอันไหนอ่ะ
ได้ สวยนิ่งไว้โอเค
โอ้โห
ไอ
งานเข้าเลย
อาเมใหญ่ ไม่รู้อันนี้ ไม่รู้อันนี้ อาเม
เอาพี่น้ำหอมแก้มเหรอ
เอามีต้องภาวนาไม่ให้แพ้แพ้
ศึกพี่น้อง
เฮ้ย
ได้โปรดลงทันอาเมแทนข้าด้วย
โอ้ยอย่าว่านะ
โอ้โหง่ายดาย
ปล่อยให้มันไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มือสั่นด้วย
แอบไม่อยากขยับนะอย่าโกงนะ
เฮ้ยโอเคโอเคพี่ชายต้องหอมแก้มมาแหละ
อะไร
อุ้ยนี่น่าสามสาม
โอ้เอาอย่างนั้นเลยเหรอ พี่ชายนะมันตอหม้อเลยนะ
นี่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ อุ้ยแป๊บมึงอย่าขยับเรือดิอย่าโกงดิ
ไม่ได้ทำ
นิ่งๆไว้ลูก นิ่งๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไว้
เฮ้ยอย่าไปจิ้มตรงนั้นดิโง่ นี่ไงนี่ไงอยากบอกหยุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าให้ทำให้ผมขำดิมันจะล้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เอาสามสามก็ไม่เชื่อ
เฮ้ยไหนวะไหนวะมันทำ
นี่ไงเฮ้ยเป้ เรื่องดีๆเลยไม่อยากหอมแก้ม
เฮ้ยไว้ใจไว้ใจผมเลยไว้ใจผมเลย
เออ
เฮ้ยมันติดมันติดเฮ้ย
อุ้ยมือสั่น เฮ้ย
เฮ้ย
อู้อาเมียหอมแก้มไหม
อยากให้อาอุ่นลมเหรอ
อ้าวอูเรื่อง
หนึ่งแป๊บนึงใจเย็น
เฮ้ยเรื่องมันโคงเคง
โอ้โห
ๆโอ้โหทำไงดีวะ
สามสาม
เฮ้ย เฮ้ย
ชิวชิว
เอาจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมออกง่ายจังเลย
เฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับขยับ
เชื่อแปะเชื่อแปะเด้อ
ไม่อย่าลงนะพี่ไม่อยากหอมแก้มเป๊ะ
เฮ้ยก่อนมาแปะแปรงฟันแล้ว
ไม่แปรงฟันหรือไม่แปรงฟันก็ไม่อยาก
เมื่อกี้ยังไม่จับเลยอ่ะ
เกมของฉัน เอาไปพี่ตาเอาแบบไม่เน้นๆเลยนะ เอาเร็ว
ๆหอมแก้มให้โดนด้วยนะเอาเมียหัวเข้าไปใกล้
โอ้
เร็วหอมแก้มเร็วแล้ว
มีหนุ่มแก้มมาก
เอาไปหอมแก้มน้องหน่อย เยอะ คนลุก
ความรู้สึกแบบเหมือนตอนผมเลียเลียคนแรกๆพี่ชาย
ทุกคนในค่ำคืนนี้เราก็จะนอนฟังเสียงฝนกันนะครับ
โอ้ยนอนสบายเหมือนกันนะเนี่ย
เอาบรรยากาศชิวๆนะครับเอ้ยแม่
เย็นชิวๆครับผม
อาอูนอนกอดอามีไหม
ดีไออาเมนอนอย่างนี้นะ
อามีจะนอนข้างอาอูอย่างนี้
โอเคเราจะนอนฟังเสียงฝนกันนะครับในแคมป์นี้วันนี้ไม่น่าจะได้กลับแล้วนะครับเพราะว่าโห ฝนฟ้าคะนอง
แต่ว่าแต่ว่าลมมันเย็นมากเลยนะเพราะว่ามันบอกว่าข้างนอกมันอากาศมันเย็น
นอนได้ใช่ไหมแป๊ะ
นอนได้แล้วเตรียมฟังเสียงกวนแป๊ะด้วยนะครับ
ฟังหน่อยนะ
โอเค
คิดคิดว่าเป็นหมอนข้างนะ
ได้เลย
สุดสลายบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายฝันดีทุกคน